ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand ครับ วันนี้เราจะมาส่งผลงานการ Modify สำหรับตัว Nitron นะครับผม อาร์ สาม ตัวนี้ตัวท็อปสุดจากค่าย เพราะว่ามี sub tank แยกแล้วก็ปรับ three way low high compression แล้วก็ตัว rebound นะครับผมตัวนี้จะว่าเป็นตัวท็อปของค่าย Nitron ก็เป็นได้ เพราะว่าราคาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมด้านนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผมผมตั้งใจทำแยกกันเพื่อจะเอามาให้คุณได้รับชมกันก่อนนะครับผมครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับผม Neon Edition เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมเรามาคุยกันก่อนว่าทำไมเราต้อง modify สำหรับตัว Forza สามห้าศูนย์ Neon ตัวนี้ด้วย อย่างแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับผมบริษัทใหญ่ก็คือตัว Honda กับบริษัทใหญ่คือตัว Nitron Thailand เนี่ยเขาคุยกัน บอกว่าเราอยากจะทำตัว Limited Edition ที่ใช้โช้คคุณนะ แล้วเขาก็กำหนดสเปคกันครับ ต่างชาตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าญี่ปุ่นเขาใช้รถจักรยานยนต์เพื่อเป็น Hobby Riding ครับคือการขับขี่สนุกท่องเที่ยว แล้วส่วนมากนะครับลองสังเกตดูเขาจะขี่แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นการกำหนด Custom Spec นะครับผมสำหรับตัว Forza Neon สามห้าศูนย์ เนี่ยเขากำหนดมาให้การขับขี่อย่างคนเดียวที่สนุกมาก ๆ เลย ลองสังเกตดูครับ ถ้าคุณขี่คนเดียวแล้วลองใช้ Nitron ตัวนี้คุณจะ happy กับมันมาก ไม่ว่าจะโหลดกระเป๋าสักนิดสักหน่อยนะครับผมขี่แบบสปอร์ตหรือว่าขี่ท่องเที่ยวไกลๆนะครับคุณจะสนุก enjoy กับมันมากเลย แต่ปัญหาก็คือบ้านเราใช้ตัว Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยสำหรับการซ้อนนะครับผมไม่ว่าการจะพาแฟนไปจ่ายตลาดท่องเที่ยว สอง คนนะครับผมพาลูกไปส่งเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะน้ำหนักเท่ากับ สอง เท่าของโช้คที่ถูกสร้างมานะครับเพราะฉะนั้นหลายๆ คนก็เจอปัญหานี้บางคนขายโช้คนะครับผม Nitron ราคาเกือบ หกหมื่นเนี่ยขายราคาไม่ถึงครึ่งด้วยผมเห็นในเพจนะครับผมราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน บางคนขาย สองหมื่นห้าพัน นี่เร็วมากเลย ก็ขอเสียใจด้วยนะครับผมที่คุณขายไปแต่ว่าคนซื้อไปเนี่ยถือว่ากำไรมากๆ เพราะว่าต้นทุนของโช้คแล้วก็โช้คเนี่ยมูลค่าสูงมากๆนะครับผมโอเค หลังจากนั้นคุณเจอปัญหาว่าคุณต้องซ้อน สอง แล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณไปทำยังไง คุณไปเปลี่ยนสปริงคุณก็สามารถหาซื้อสปริงจาก Nitron ได้นะครับผม Nitron Thailand คุณก็สามารถหาซื้อได้ นะครับคุณเปลี่ยนสปริงไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บคุณรู้สึกตอนนี้คุณนั่งแต่สปริงอย่างเดียว คุณไม่มี damp damping อยู่ข้างในนะครับผมทั้ง compression แล้วก็ rebound การคืนของคุณคือชนปุ๊บคืนชนปุ๊บคืนนะครับผมมันรู้สึกว่ามันไม่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลว่าเราควร modify กันสำหรับ สอง คนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวเก่าให้ดูนะครับผมอันนี้คือตัวเก่า การใช้งานก็ประมาณปีปีกว่าๆนะครับผม default ไม่ใช่ default หรอกครับการดูแลรักษาก็ถือว่าไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะครับผมลองดูนะครับซีลอะไรต่างๆเนี่ย มันก็รู้สึกแข็งนะครับเนี่ยลองฟังเสียงดู อ่าไม่มีนะครับอ่าเสียงอ่าจะได้นิดนึง นะครับตัวนี้ ตอนแรก หนึ่ง ปีนะครับผมเรามี warranty ให้ตอนนี้ประกันหมดไปเรียบร้อยแล้วก็แต่สามารถ service ได้หมดนะครับผมแล้วก็มันจะมีการติดนิดนึง เห็นไหมครับขึ้นไม่สุด นะครับ อันนี้ maximum rebound นะนะครับ maximum เนี่ย maximum rebound แล้วถ้า rebound แทบไม่มีเลยนะครับก็จะนะครับ นิดหนึ่ง นะครับ ออกเร็วมาก นะครับแล้วก็มาดูตัวที่เรา modify ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม compression จะหนักกว่า แต่คุณมองไม่เห็นด้วยตานะครับ เพราะว่า เรากดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็น ลบสุดครับ rebound นะครับมันก็จะช้า แล้วก็ maximum นะครับ maximum ของ rebound ช้าแล้วออกสุดเห็นไหมครับ ช้าแล้วออกสุด smooth นะครับผมขึ้นลง smooth ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยคือการ modify ของเราที่ modify ด้านในกระบอกนะครับผมพวกพวก shim valve ที่เรา กำหนดมาจากญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นสเปคสำหรับ สอง คน วิจัยแล้วนะครับ ส่วนด้านอื่นบางคนบอกว่าเราจ่ายเงินให้คุณเนี่ยในการ modify อย่างเดียวเหรอไม่ใช่ครับ เรา service ทุกอย่าง อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม bumper rubber ตัวนี้ก็ crack แล้ว มีรอยแตกแล้วนะครับ มันดูดูเก่า เราก็เปลี่ยนให้นะครับสติกเกอร์เห็นไหมเห็นแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมว่าสติกเกอร์ โดนแดดเมืองไทยกับใหม่ๆ เป็นยังไงนะครับผมสติกเกอร์ก็จะดูใหม่โช้คก็จะดูใหม่เอี่ยมนะครับผมแล้วก็ปัญหาตรงนี้ก็คือตรง high compression valve นะครับผมที่ถ้าบ้านเราอ่ะใช้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผมน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ เกิดสนิมที่สปริงที่เกิดเสียงได้นะครับผมเมื่อกี้ข้างนี้เป็นสปริง ที่เป็นสนิมเยอะมากๆเลยเดี๋ยวไปดูรูปกันครับ ตัวนี้เราก็ service ใหม่ให้ไม่ใช่ service นะครับผมเราเปลี่ยนตัวสปริงแล้วก็ตัวบอลแล้วก็เราตั้งทุกอย่างทำให้ใหม่นะครับผมกลายเป็นโช้คที่ใหม่เอี่ยม ของ Nitron ตัวนี้เลย อาร์ สาม นะครับผมก็สนใจสามารถติดต่อ Modify จากเราได้นะครับผมเพราะว่าเราคือ Technix Thailand Technix Thailand ก็คือ ลูกแฟรนไชส์จาก Technix Japan นะครับผมมาจากญี่ปุ่น และ Technix Japan ก็คือ Authorize ไม่ใช่ Authorize เอ่อเขาคือผู้ผลิตครับนะครับเขาคือผู้ผลิตโช้ค Nitron ทั้งหมดของ Southeast Asia ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรามีอะไรให้คุณ เรามีช่างที่ถูก train มาโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็อะไรแปลกๆ ยากๆ ที่คุณหาไม่เจอเกี่ยวกับ Nitron ไม่ต้องห่วงครับ เราทำได้ modify ได้ซ่อมได้ tuning ตามคุณได้นะครับผมเพราะว่า Nitron จะเป็นโช้คที่เป็น custom spec ให้นะครับสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับผมสำหรับ Nitron ในประเทศไทยเราได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาจะเท่ากับ โช้คเอเชียเลยนะครับถ้า service พวกแบรนด์ยุโรปจะแพงกว่าเกือบคูณ สอง นะ อันนี้ได้ราคาเอเชียนะครับผมสำหรับลูกค้าประเทศไทยเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อได้ครับ ครับ ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับด้านช่วงล่างรถจักรยานยนต์แบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ